สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิป แล้วก็กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงหนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริง เถียงนาน้อยคอยรักนะคะ แล้วก็ที่ทุกคนเรียกว่าไหลไหลอะไรนั่นแหละค่ะนะคะ ก็เขาพูดถึงกันเนาะวันนี้เห็นมาพูดในไลฟ์สดนะคะ เกี่ยวกับการ นึกถึงคำสาบานว่างั้นนะคะ ทุกคน <laughs> ทุกคนคงได้ฟังแล้วแหละ มายเลิฟเจ ก็เลยอยากจะเอามาพูด มาทักทาย FC ลุงป้าเนาะ ในสิ่งที่พูดนั่นแหละค่ะ ก็คือ เขานึกถึงเอะใจนะคะในคำสาบาน เพราะว่า เขามองดูแล้วใครกันแน่ที่ เจอวิบากกรรมในคำสาบานประมาณนั้นนะคะในคำพูดของเขาเนาะ มายเลิฟเจ จะไม่พูดทุกคำหรอกนะคะ แต่ว่าความหมายของเขาก็ประมาณว่า ตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วว่าใครที่เจอวิบากกรรมของคำสาบานนะคะในสิ่งนั้นเนาะ นะคะ แล้วก็มันก็มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้าไปว่าเขาด้วยเนาะนะคะว่า บางคอมเมนต์ก็พูดนั่นแหละว่า คงวิบากกรรมเกี่ยวกับลุง นะคะ ที่เจอไป 20 ปีอะไรประมาณนั้นนะคะ เรามารอดูกันเนาะค่ะวิบากกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับคำสาบานของทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะใครสาบานอะไรไว้นะ ถ้าเขาเหล่านั้นไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหา หรือว่า ไม่ได้ทำอะไรผิดคำสาบานนั้นก็จะไม่มีผลนะคะ ทุกคน แต่ถ้าทำผิดเมื่อไหร่นะคะ สิ่งที่สาบานนั้นแหละค่ะ มันจะกลับมาหาของทุกคนที่สาบานนั่นแหละค่ะเนาะ เราที่เป็น FC ลุงป้าเนี่ยติดตามมาเนาะกับคำสาบานเราก็คงเห็นกันหมดแล้วเนาะ ส่วนในคดีที่ตัดสินไปแล้วเนี่ยเสียงเริ่มจะหายแล้วส่วนในคดีที่ตัดสินไปแล้วเราทุกคนก็คงน้อมรับกันอยู่แล้วค่ะ ไม่ไปละเมิดอยู่แล้วนะคะ น้อมรับ แต่เราก็ยังมีโอกาสที่จะให้ลุงป้าสู้อีก2ศาลนะคะ จะหลุดหรือไม่หลุดอยู่ที่ นะคะ หลักฐานยืนยันของตัวเอง การแก้ต่างของตัวเองนั่นแหละค่ะอุ้ยเสียงเสียงหายหมดแล้ว <laughs> นะคะ และก็ทีมท่านทนายนั่นแหละค่ะ ที่จะช่วยลุงเนาะเราก็มารอดูกันนะคะ FC ลุงป้าก็ยังคงรอวันนั้นที่จะมาถึงแล้วเนาะนะคะ เพราะเราทุกคนก็อยากเห็นสิ่งนั้นเนาะสิ่งก็คือ ศาลสุดท้ายนั่นแหละค่ะ ที่จะให้ความยุติธรรมให้กับทุกคนนะคะ ถึงศาลจะลงไปชั้นต้นเนาะแต่เราเป็น FC ลุงป้าก็ยังคงจะอยู่เป็นกำลังใจให้แหละค่ะเหมือนไหลวันนี้นั่นแหละที่ทุกคนเรียกเนาะนะคะมายเลิฟเจเรียกหนุ่มจินตนาการนะคะเพราะว่าตอนแรกๆเขาชอบจินตนาการทุกอย่างคือจินตนาการของเขานั่นแหละค่ะเนาะ เราก็เลยมาฟังวันนี้นะคะวันนี้เราไปฟังแล้ววันนี้พูดมีเหตุผลเนี่ยเพิ่งจะรู้ตัวหรือว่านะคะคำสาบานนี้มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้วใช่ไหมคะทุกคนแต่มันมาเห็นผลชัดก็คือนี่แหละนะคะช่วงแบ่งมรดกกันนี่แหละค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคำที่หนุ่มจินตนาการพูดนะคะมายเลิฟเจก็เลยนะคะอยากจะพูดเหมือนกันนะคะว่าการที่ว่า เรานะคะจะฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ ใครคือจะฟ้องทุกคนที่ว่าให้ตัวเองประมาณนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าฟ้องไม่ชนะเราก็เสียเงินฟรีถ้าอันนั้นนะคะเขาสู้หรือ เขาหลุดไปนะคะแล้วคนที่ได้คือใครคะ นะคะอย่าลืมนะว่าเราต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อการฟ้องครั้งหนึ่งนะ แล้วเราฟ้องกี่คนละทีเนี้ย เผลอๆไอ้ที่ได้มาหลายๆแปลงนะคะถ้าจะคนนั้นพูดอะไรนิดหน่อยก็จะฟ้องคนนี้พูดอะไรนิดหน่อยก็จะฟ้องไอ้ที่ได้มานะมันก็จะเสียไปกับเนี่ยแหละค่ะสิ่งเหล่านี้และคนที่ได้คือใคร ให้กลับไปคิดนะคะ ให้กลับไปคิดว่าใครที่ได้มากกว่าเสียนะคะ ทุกคนก็คงรู้นะคะว่าใครเนาะเราก็ไม่อยากพูดเนาะเพราะมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วเนาะนะคะเมื่อคุณจ้างเราก็ต้องไปใช่ไหมคะทุกคนเมื่อคุณอยากจะมีคดีเราก็จะทำให้เห็นไหมคะนี่คือนะคะมันเป็นหน้าที่การงานของเขาอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมคะทุกคนอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละค่ะจะเลือกทำแบบไหนนะคะ ทำอะไรไว้ กับใครเนี่ยถ้าเขาเหล่านั้นไม่ได้ทำนะมันก็ไม่มีทางที่จะเอาอะไร ไป ยัดให้เขาหรือว่าไปเอาผิดเขาได้ว่างั้นเถอะค่ะเนาะก็ดูกันต่อไปนะคะ เพราะขนาดคนในครอบครัวเขาก็ยังจะฟ้องกันใช่ไหมคะไม่ว่าจะแล้วพอฟ้องไปแล้วก็คือลุงป้าก็คือคนในครอบครัวใช่ไหมคะ นับภาษาอะไรจะฟ้องน้องอีกคนสองคนเนี่ยจำไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละค่ะคือครอบครัวของเขาเนาะแต่เราก็มาได้ฟังหนุ่มจินตนาการพูดแหละวันนี้ถูกใจก็เลยเอามาพูดถึงหนุ่มจินตนาการนะคะ ก็เรื่องดราม่าเราก็นะคะ ทุกคนก็คงไปได้เห็นไปติดตามแล้วแหละมันมีก็สิ่งที่เราฟังนะคะเรื่องดราม่า มายเลิฟเจ ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งมากเนาะ แต่เราดูเพื่อวิเคราะห์และพิจารณาแต่ละคนเป็นแบบไหนก็ FC ลุงป้าก็เข้าไปดูนะคะการพูดการจาของนะคะใครหลายๆคนก็ตัดสินกันเอาเองเพราะว่าเราทุกคนมีความ รู้สึกหรือว่ามีความรู้ วิเคราะห์แยกแยะเป็นอยู่แล้ว มายเลิฟเจ เชื่ออย่างนั้นนะคะเพราะว่า FC ลุงป้านี่ผ่าน เขาเรียกอะไรผ่านมรสุมมากับลุงเยอะนะคะ ก็คงจะรู้จักแยกแยะได้นั่นแหละค่ะเนาะนะคะเราก็ ชอบใครก็ว่ากันตามแต่ละบุคคลที่ชอบนั่นแหละค่ะ มันก็ด้วยเหตุและผลของแต่ละคนเนาะ FC ลุงป้าเหนียวแน่นกับลุงป้าก็ยังคงติดตามเป็นให้กำลังใจลุงป้าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจก็เชื่ออย่างนั้นนะคะ แต่สำหรับนะคะคนที่เขาออกไปเขามีเหตุผลของเขาอะไรของเขาเราก็ไม่ไปก้าวก่ายแล้วกันนะคะ แต่ก็ดูกันไปนะคะ ให้ FC เป็นคนตัดสินแล้วก็ดูกันเอาเองเนาะเพราะ มายเลิฟเจ ไม่ชี้นำใครหรอกค่ะ ก็คืออยู่ที่แต่ละบุคคลความชอบของแต่ละบุคคล หรือเหตุผลของแต่ละบุคคลความคิดแตกต่างกันนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกคือ มายเลิฟเจเจ อยากจะบอกทุกๆคนแหละค่ะที่ติดตามเกี่ยวกับคดีของลุงเนาะก็คือเราเข้ามาจุดนี้เพราะอะไรให้นึกถึงวันแรกแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้นึกถึงสิ่งใดวันแรกที่เราเดินเข้ามาจุดนี้เพราะอะไรนะคะ ถ้าคนที่เดินเข้ามาคือไม่มีอะไรที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วก็ไม่ได้อะไรคือยังไงก็ได้ฉันยังไงก็ได้ก็คือเข้าไปก็ไม่มีเหตุผล หรือจะอยู่ก็ไม่มีเหตุผลก็คือ แล้วแต่เขาว่างั้นเถอะค่ะก็คือไม่มีอะไรที่ยึดเหนี่ยวว่าฉันต้องยึดเหนี่ยวตรงนี้ ก็คือพูดง่ายคือจุดยืนนั่นแหละค่ะหรืออุดมการณ์ประมาณนั้นแหละค่ะเนาะแต่สำหรับ มายเลิฟเจ ก็คือจุดยืนและอุดมการณ์ก็คือไม่อยากเห็นใคร หากเขาเหล่านั้นไม่ได้ทำความผิดจริงนะคะ คนไม่ได้ทำผิดจะไปติดคุกได้อย่างไร คนดีต้องมีที่ยืนในสังคม นี่คืออุดมการณ์และก็ความคิดจุดยืนของ มายเลิฟเจเจ คือสิ่งนี้ค่ะนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเห็นคนในประเทศไทยของเรา ถ้าไม่ได้ทำผิดอะไรเนี่ย ต้องไปติดคุกเนี่ย มันก็ไม่อยากให้มีไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ อนาคตข้างหน้ามันต้องมีหลักฐานชัดเจนว่านี่คือชัดเจนแล้วเนี่ยทุกอย่างชัดเจนและชี้ชัดแล้วเนี่ยคือไม่เป็นระบบกล่าวหาว่างั้นเถอะมีหลักฐานยืนยันแล้วค่อยบอกว่านี่หลักฐานฉันเอามาพร้อมแล้ว เธอดิ้นไม่หลุดแน่แล้วค่อยจับเขาไปเข้าคุกในนั้น มายเลิฟเจเจ สนับสนุนเพราะคนทำผิดต้องได้รับโทษ ในเมื่อทำผิดต้องรู้ว่าสิ่งตัวเองทำมันผิด แต่ออกไปทำก็ต้องยอมรับการกระทำของตัวเอง เพราะกฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมาย เราทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน ทุกคนต้องน้อมรับกฎหมายทุกๆข้อกฎหมาย ที่กำหนดให้ทุกคนอยู่ในประเทศไทยเราเคารพนั่นนะคะ นี่คือความคิดของ มายเลิฟเจ จุดยืนของ มายเลิฟเจ จะเป็นอย่างนี้นะคะ มายเลิฟเจเจ ถึงบอกว่าเราเข้ามาในคดีลุงป้าเนี่ยนะคะ เรามาติดตามอะไรนะคะ แล้วเราเชียร์หรือให้กำลังใจในสิ่งที่เรามองเห็นแบบไหนนั่นแหละค่ะ แต่ละมุมมองของคนไม่เหมือนกัน เหนือสิ่งอื่นใด มายเลิฟเจ บอกอยู่แล้ว การสูญเสียทุกคนไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะการสูญเสียมันเป็นสิ่งที่เศร้านะคะ เป็นสิ่งที่เสียใจนั่นแหละค่ะ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราต้องดูเหตุและผลและการกระทำของแต่ละคนว่า เรามั่นใจแค่ไหนมีหลักฐานแค่ไหน และสิ่งที่เราติดตามมาเนี่ยเราเห็นตามข่าวเราเห็นการพูดกันจาของแต่ละคนที่ออกมาให้เราเห็นนี่แหละค่ะ ทุกคนจะตัดสินใจได้ด้วยตัวของตัวเองเนี่ยแหละค่ะว่า คนคนไหนมีแนวทางแบบไหนใช่ไหมคะทุกคน มายเลิฟเจก็ดูตั้งแต่ต้นเมื่อทุกคนพูดออกมาแต่ละคนเนี่ย มันทำให้เรามองดูแล้วด้วยความบริสุทธิ์ใจที่เราเชื่อนั่นแหละว่า ลุงกับป้าไม่มีโอกาสที่จะทำน้องนั่นแหละค่ะเราก็เลย อยู่ตรงนี้ เคียงข้างตรงนี้ ต่อให้มีอะไรมากระทบมากมาย มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดและอุดมการณ์ของเราได้เมื่อเรามีจุดยืน และอุดมการณ์ที่หนักแน่น ในสิ่งที่เรามองเห็น ในสิ่งที่เราติดตามเนี่ยค่ะ ใครจะแซะใครจะเสี้ยมใครจะเป่าหู ใครจะมา ด่าให้เราฟังเนี่ย เมื่อจุดยืนเรามั่นคงแล้วอุดมการณ์เรา เต็มเหนี่ยวในหัวใจเนี่ยนะคะมันไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงเราได้หรอกนะคะทุกคนเนาะ แต่สิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง ไม่ใช่ว่าจุดยืนอุดมการณ์ตัวเองเพื่อไปทำร้ายผู้อื่นแบบนั้นไม่เอาค่ะเพราะนั่นมันไม่ใช่อุดมการณ์ที่เป็นอุดมการณ์ที่ดี อุดมการณ์ที่ดีต้องไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนใคร หรือให้ร้ายใครนั่นแหละค่ะนะเสียงหายแล้วค่ะทุกคน นี่แหละค่ะคือจุดยืนมันต้องจุดยืนที่ไม่ทำร้ายใครถ้าจุดยืนที่ทำร้ายคนอื่นมันจะเรียกว่าคนดีได้ยังไงในเมื่อจุดยืนของคุณยังไปทำร้ายผู้อื่นเขานะ มันก็ไม่มีทางที่จะเป็นจุดยืนแห่งความดีได้นะคะต้องหันไปมองจุดยืนของแต่ละคนว่า จุดยืนแต่ละคนเป็นแบบไหนนั่นแหละค่ะ ความดีที่เราทำมันจะเป็นจุดยืนที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเรายืน ด้วยความดีเรายืนด้วยหลักที่ยึดมั่นในความดีนั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้ คลิปหน้าเรามาต่อกันค่ะ มายเลิฟเจเจจะเอานะคะ หุ้นการลงทุนมาฝากนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ฝาก FC ลุงป้านะคะใครที่พอมีกำลังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงป้า บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายอย.รับรองคุณภาพคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ก็คืออย.นะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าผลิตภัณฑ์ของลุงป้าจะทำให้ นะคะ เป็นอะไรอันตรายกับตัวเองนะคะเพราะมีอย.รับรองนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ